สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำพริกหนุ่มยัดไส้นึ่งนะคะ ราดด้วยน้ำซอสอร่อยๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการหมักไส้ก่อนนะคะ เราจะใช้หมูสับ 200 กรัม แครอทนิดหน่อย เห็ดหอมแช่น้ำนิ่มแล้วนิดหน่อย ใบของต้นหอมปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส พริกไทยตามชอบค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมไข่ไก่ลงไป 1 ฟองนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะพักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของพริกหนุ่ม เราก็จะทำความสะอาดล้างแล้วก็ควักเอาไส้ออกนะคะ พอครบเวลาเราก็นำหมูที่เราหมักไว้มายัดใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ยัดเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ จะได้อร่อย ยัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะนำไปนึ่งนะคะ เราใช้เวลานึ่ง 15 นาทีถึง 20 นาทีค่ะ พอสุกแล้วเราก็นำออกมาจัดจานไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะไปทำน้ำราดค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ เราก็จะมีเห็ดหอมที่เราแบ่งไว้นะคะ ก็จะมีเห็ดหอม มีแครอท มีกระเทียม มีขิง แล้วก็มีโคนต้นหอมที่แบ่งมาจากการหมักไส้นะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอม แครอท แล้วก็ขิงสับ กระเทียมลงไปค่ะ ผัดให้หอมเหลืองดีนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ ปล่อยให้เดือดนะคะ แล้วก็เติมซีอิ๊วดำลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนชา ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยค่ะ ให้ชิมรสดูนะคะ เพราะว่าพริกหนุ่มยัดไส้ของเรามันมีรสชาติแล้ว น้ำไม่ต้องเค็มมากค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งมันละลายน้ำนะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องใส่ให้หมดตามที่ให้ไปนะคะ พอมันเหนียวก็พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำมาราดพริกหนุ่มที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ ลองทำดูนะคะ